อกันนะเจอกันจุดเหลืองนะ
อืม
ไป
อืม
มอไซค์บินเลย บวกเลยนะไป
ทำไมคนเต็มเลยวะ
ก็บวกไง
ไหน จอดก่อนใช่ไหม
กูบวกแล้ว
จอดก่อนไหม
ไม่จอด
ใช้มอเตอร์ไซค์บินเหรอ
มอไซค์บินดิ
กูไม่มีนิวเคลียร์
มี ไอเสมีปืนไหมเหรอมีปืนอะไร
มีปืนอะไรไม่รู้ เนี่ยปืนกล
เออใช้ปืนกลยิงไปก่อนเส
อืม
ฝากบูไอ้พวกรถตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวกูถ่ายรูปของ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ กูไม่ค่อยคุ้นว่ะ กูไปหารถแบทแมนมาดีกว่า
เสฝากบูพวกนั้นหน่อย
กูขับไม่ค่อยไหวว่ะ
ไม่ใช่ฝาก
อืมเนี่ยเดี๋ยวกูเอารถแบทแมน
บูหน่อย
เชี่ยตำรวจมา สัตว์เอ้ยโดนยิงแล้วกู
ให้มันสนใจมึงอ่ะ
<coughs> นี่มันสนใจกูเต็มที่ตอนนี้
ยังไม่ขึ้นวะ เฮ้ย
อะไรเหรอ
เอ้าไม่ขึ้นอ่ะ เออ มาเสไป
กูตายแน่น็อต
สีเหลืองไปสีเหลือง
ไม่น่ารอดไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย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 
มาแล้วน็อต
อุ้ย
น็อตอยู่ไหนอะ
อยู่ในอุโมงค์ จุดเหลืองมันอยู่ในอุโมงค์เส
อืม กำลังกูกำลังหนีตำรวจอยู่ เต็มเลยน็อต
เออมึงรอตำรวจไปก่อน
อืม มิสเตอร์บิ๊ก
ถึงแล้ว
อืม รอตำรวจอยู่
ถ่ายรูปประตูกะทางเข้าอยู่
เอ้าเชี่ย
เอาเสตายอีกแล้วเหรอ
ชนต้นไม้ตายขับมอไซค์
เฮีย
<laughs> โทษ
เรียบร้อยพาร์ทแล้ว
มา
ไป
ถึงแล้วน็อต มอไซค์บินเหรอ
ใช่
All right, listen to me.
เจอกันเส
ไป ได้มา
I hope y'all brought your A game, 'cause you about to get into a Firefight with the IAA and the Triads.
ยิงแม่งเลย
I sent you a photo of the dude you're after. Soon as you got his security pass, get it back here to the shop.
อืม ยับมึงมึง มึง มึง โอ้ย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  โอ้ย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 เฮีย
ช่วยเกาะอยู่กำลังไป
เรียบร้อย เสไปไหน
อุ๊ย นี่ไง
อ๋อเออว่ะถูกละ
Pay attention.
อุ้ย สไลด์
Let me walk you through this one last time.
หมูสไลด์เลย แซบ
Bust up into that IA.
อือหือ
อุ้ย ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
เละหมดเลย เออ
ไอ้เสมารับกูหน่อย
หึ
รถระเบิด
ทำไม จริงดิ
เออ
<laughs>
ไปอีกใกล้ๆประตูเลยใกล้ๆประตูเลย
You coming up on the security
นั่นแหละนั่นแหละนั่นตรงเนี้ยแหละ เอ อ
Just gotta use that pass you stole.
วิ่งลงมาปุ๊บ
Then once you inside, keep going up.
พอเดี๋ยวเราจะวิ่งลงมาจากตรงนี้เสปุ๊บพอวิ่งลงมาเข้ารถปั๊บนะ
อืม โอ้โห เออไปเลย
โอเค
โอ้ยน็อตกูถามหน่อยมันจะให้ซื้ออาวุธทำไมวะ อีกแล้ว
ใช่มันไม่ให้เราใช้อาวุธเรา
กูงงชิบหาย
บูเลยนะ
ยุดนำแพด มันกดอยู่ใช่ไหม
บูเลย
มา พร้อม
ยิงได้ยิง
ยิงได้ปะ
เฮียอะไรเรา
Well, there goes the element of surprise, y'all. This gonna be a hard fight. The interrogation cell's upstairs.
ทำไมกูหลบไม่ได้วะ น็อต
Soon as you find that dealer, you call K, all right?
มึง มันอยู่ใกล้กูไงมันอยู่ใกล้
อ๋อ เห็นแต่จอคอม
ๆอืม หมดยังวะเส
ยัง เหลืออยู่ ฝั่งกูเหลืออยู่กูเห็นแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เห็นปะ เชี่ยเต็มเต็ม เต็มแล้วกู เต็มเลย3
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
1 2ไป เหลืออีกตัวข้างใน เรียบร้อย3อีกตัวอยู่ตรงนี้ วิ่งมาเลยนะครับ เหลือตัวนะ
You find the dude yet?
เรียบร้อยเส ได้แล้วมั้ง
ยัง เรียบร้อยข้างในอีก2ข้างในอีกหนึ่งข้างในอีกหนึ่ง
อุ้ย
ไม่มานะ
เหี้ยมีตรงนี้ด้วย เก็บ snack ก่อน เก็บ snack ไว้นะ
ใส่เกาะไหมใส่เกาะดีกว่า
ใส่เกาะด้วยดีกว่าอ่ะ มีวิ่งมาใช่ไหม
มีวิ่งมา
ไป
Checkpoint checkpoint อยู่ไงวะเต็มเลย
ตรงนี้ เพียบ
You close? Soon as you get in there, hang up and call K, alright?
ไปห้องสืบสวน Interrogate Room Interrogate Room ไปห้องสืบสวนทางไหนวะ
มันอยู่ในกระจก เสยิงแล้วใช่ไหมโอเคแหลมมากหัว
Hey, what's going on out there? And who the fuck are you, you little bitch? You don't look like the rest of these clowns.
นี่คือใครวะ
Fuck off out of here. Who you calling your mama? Put that shit away.
What up?
หน้ามันประยุทธ์เลย
On the motherfucking speaker.
เฮีย
Recognize this voice, motherfucker?
ลุงยศลุงยศ
Kenny.
What it do? Didn't think I'd find your motherfucking ass in here, did you?
I swear I was gonna call you.
Slap the shit out this whole ass nigga. Let him know where the fuck we coming from.
ประยุทธ์โหด
Now get up in that nigga's face and make sure
โอ้โห
โอ้โห
he recognizes how serious this is.
เลือดกำเดาร่วง
You gonna lie to me again?
แม่ไอสัตว์ประยุทธ์ไอ้เหี้ย
Lucky it's my dog in your face and not me.
What you need to know.
Show him where the recipe is and be quick about it, motherfucker. I said be quick about it, motherfucker.
Yeah. I'm giving it over. I'm sorry, Holmes.
You little bitch. All right, you got it. Now look at that motherfucker. Make sure he never forget your face and get the fuck out of there.
ประยุทธ์
น่า แม่ไม่ธรรมดาจริงๆแม่ ระวังนะเซ
Yo, you better start getting out of there. Back the way you came. Shit, that's K calling. How'd it go, babe?
โอ้มาแล้ว
อุ้ย เหี้ย
What up, though? We got this food tripping.
We know where we headed?
Oh, yeah.
เฮ้ย
Our field agent out there got it in black
ยัง มี
เฮ้ยมาจากไหนวะ
and white.
มองไม่เห็นวะอ๋อ
We just gotta hit the road.
มีตัวยังไม่ตาย
How's the party going?
เฮ้ยไหนอะเส
Shit, I wish my ass was getting shot at while moving up the gears on my motherfucking Hellfire instead.
นู่นอยู่ตรง แรกเราบันไดนี่ไง เรียบร้อย
เรียบร้อยนะ ไป
But you know, I'ma stay on the line with y'all.
เฮ้ยอยู่ตรงกลาง
อย่าให้หยุดโมโห
Cool.
เชื่อนู่นไกลๆนะตัว
อุ้ยเหี้ยมากระสุนหมดเลยตอนนี้
เฮียอะไรกับศูนย์หมดไอ้เหี้ย งง
เฮ้ยมาวิ่งวิ่งลงมาเส กูเห็นนะ ว่านี่ เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตายปะวะ
ตายแล้วตรงนี้แต่เหลือข้างนอกเพียบเลย
ไม่มีวะเสไม่มีใครเลยข้างนอก
ถูกไหม มีนู่นนะ
ไหนวะ
นั่นไง
อ๋อเจอแล้ว อุ้ยอุ้ยวิ่งไปไหนเนี่ยกูเอาไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ย นี่ไงไอ้เหี้ย
ยิงมาจากไหนวะเอานู่นไง เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
เติมสแน็คก่อน
หมดแล้วเหรอ
ยัง
อุ้ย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 
ข้างหลัง
ไหนวะเสไม่มี
มีข้างหลังมาตัว เชี่ยยิงกูทางไหนวะเนาะเอ้า วัดกูงงยิงกูทางไหนวะ
เดี๋ยวเสแอบไปก่อนแอบไปก่อน
ตายฟรีเลย
แอบไปก่อน
ตายแล้ว ตายฟรีเลยเสียดาย งงเลยเนี่ย ไม่น่าตายเลย
อ๋อกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่น่าตาย
เห็นแล้ว เอ้า อุ้ย
อืม
ตายว่ะ
ยิงทางไหนวะ